เฮ้ยมีนะบนหัวเราเลยนะ
ต้องเอามือ ต้องเอามือออกนะ
ครับผม
อุ้ย ตีตีเศษด้วยเหรอสองตัว
โอ้สองตีครับ
ของที่เลยเหรอ มันลงตรงไหนจิ๊กซอว์เหรอ
ครับ
ไม่ใช่จิ๊กซอว์แล้วแหละหน้าผมเลย
ลง
Marked a location.
อ่าใช่ครับ หน้าหน้าพี่สอง ตัว
Watch out!
เสื้อชมพูเหมือนกันด้วยนะบอกเลย โอ้โห
สุดยอดมาก
นี่มันจะเล่นผมเหรอวะ
โอ้
เยอะจัดอะ
ทุกคนสู้
ผมยังไม่ ยังไม่มีปืนเลยครับพี่
ผมไม่มีไม่มีเออ
สองตี้เลยจริงเหรอ
สองตีครับ ตีตีเฟครับ ตีกับอีกสองตัว
ว่ามีฝั่งขวาอีกโอ้โหฝั่งซ้ายอีก โอ้โหโดนลัด
แล้วลูกซองนะ
ลัดกันได้ลงคอ โอ้กระสุนไม่พอ
เอบ้านหน้ามานะบ้านหน้ามานะ
บ้านไหนพี่
บ้านหน้าอะไรออกขวามานะ
อืม
ไปบ้านขวาแล้วไปบ้านขวาเฮ้ยมีตัวเวน
ระวังซ้ายนะพี่ซ้ายมีสามตัวเลย เฮ้ยมันอยู่กำแพงพี่เสื้อชมพูอะ กำแพงขวา
สองตัวเลยนะสองตัวเลยนะ
ใช่ใช่
เจอแล้ว
อ้อมไปได้ปะ อัตพลอ้อมไปได้
เจ็บเจ็บอยู่ครับ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นอะ
แรง
ต้องขี่ออกขวาไปอ่ะขวาน่าจะไม่เป็น
หืมเอาชิบหายแล้วตรงนู้น
Enemies ahead!
ลงดีกว่าไม่ขึ้นแล้วกลัว
ปืนออโต้ไม่มีด้วย
อยากตายไวอีกแล้วผมเนี่ยอยากตายไว อยู่ในบ้านปะ
อยู่นอกบ้านครับหลังบ้าน เจ็บเจ็บเจ็บ เข้าบ้านไปแล้ว อยู่ชั้นล่าง ผมเอาระเบิดไฟขึ้นชั้นบน
ตัวสอง
เฮ้ยระวังระเบิดพี่เอ้ยระวังนะพี่เฮ้ยมันโดนไฟนี่ใช่ปะ
น็อกน็อกน็อก
ใช่ใช่
หมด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 
โอ้ยไฟ
<laughs> โดนไฟกันดิ
ร้อนแรงไฟไฟไฟ
ๆลูกคุณแจ่มจ้า
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อุ้ยใครเฮ้ยไม่ยิงเซรูท
ไม่
ใคร
โดนใคร
เทียบ
ไผ่อะไผ่อะผู้ใดอะ
ไม่ไม่ พี่เก็บคูณแปดใครมีทนายพี่เก็บคูณแปดมาเนี่ยโอเค
อุ้ยใครวะคุณส้ม
เอ้าขวัญเอ้ยขวัญมา
เฮ้ยคุณนี่ไม่ได้เล่นแบบนี้นานใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหขาวพี่เชน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs>
ไม่มีคนมีคนในตึกครับ
Marked a location.
ตึกข้างเราเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นคน
Watch out!
ใช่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 ใกล้ตีเมื่อกี้แหละข้างบน
นี่ระเบิดอยู่
ผมยิงมันน็อกมันตึกอีกตึกหนึ่งนะไม่ได้ตึกข้างนะ
ครับผม
เฮ้ยข้างก็มีนี่หว่า
มันวิ่งขึ้นมาแล้ว
ข้างก็มีนี่หว่าไป
มีมีมี
ผมยิงมันน็อกตรงนั้นอะตามไหมตามไหม
ตามตามเอ้ยชั้นล่างก็มี
มันกระโดดไปฝั่งนู้นอะมันกระโดดไปฝั่งนู้น
อ๋อ
ผมยิงมันไปน็อกอะไปปะ
ได้ครับ
สองคนไหวอยู่แล้วส้มไปไหนนะ
นี่ไงหนูกำลังวิ่งตาม
น็อกหนึ่งข้างหลัง
นี่ไงมันแบบ
รูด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 อืม
เอาข้าวเขารู้ไปหมดแล้วอ่ะ
อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
อะไร อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ยิงรูทไว
<laughs>
ทำไมถึง
ใครเอ่ยเนาะ
มาแล้วอยู่ชั้นไหนวะถามได้วะ
พี่เมื่อกี้เห็นสองตัวอะพี่
เอาดิเอาวะล่ะ
โหจะช้ายังไงวิ่งไปตายแตกกันนะแตกหมดเลยนะ
อืม
<laughs> ไอ้นั่นรถใครอ่ะที่มันจอดตรงนั้นอ่ะ
Enemies ahead!
ไอ้รถมันนั่นน่ะมันยิง
นั่นนั่นมันอยู่
แล้วมีคน
เฮ้ยทำไมรถมันระเบิดยากจังวะ
โอ้ยไม่มี
ลงรถลงรถ
ระเบิด
ตะขบอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันเรือดับเรือโลนเลย
เอาใครโดน
เอื้อ
เฮ้ยเอ้า
มีคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้ดำ
ร่วงโอ้ยฮัลโหลพี่เชนฮัลโหล
บวกสามนั่นนี่
โอ้
บวกสามนั่นนี่
ฮัลโหล
ไปอย่างรวดเร็วครับหมวกสาวเฮ้ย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 
จะเง โอ้ยแค่จะเงยหน้าไปดูมันอย่างเดียวเอง
เชนหรือเปล่าพี่เชนไม่น่ารักหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
แล้วรถเราไปไหนแล้ว
โอ้โห
เราไปหารถสี่กันไหม
มีบักกี้อยู่คนเดียว
มีแต่ปักกี้
ลำกันลำลำล้อกันไม่มียาลำล้อกัน
เฮ้ย
เอา buggy ไปหารถได้ไหม ต้องไปหาด้านเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
ได้ได้ บอท
อ๋อนึกว่าคน ไอ้รถไอ้รถสีสีนั่นปะ
จอดอะข้างหน้า ใช่ใช่ใช่ไอ้ดูมันรถลงมาแล้ว
อุ้ยไอ้โดนเอดับ <laughs> หมวกสามด้วย คุณส้มคุณส้มคุณส้มเฮลคุณส้ม
เออ เฮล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 แล้วเฮลแล้ว
ผมยิงมันน็อกนะไอ้บ้านนั้นนะไอ้ตัวนั้นมันคุณส้มด้านหลังบอทปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
มัน ไหนไหนอะ
เชื่อบอท คนหรือคนไม่ใช่
มีรถมามีรถมามีรถมา
บอลแหละบอลแหละ
เฮ้ยขอหนีก่อนนะขอหนีเติมเลือดก่อนนะ เฮ้ยมันจอดหลังมันจอดหลังคุณส้ม
เฮ้ยมันมีเออ
ชิบหายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอาดิเอาดิเอาตัวนี้มาคนคนเดียวได้ไหนมา
คนเดียวคนเดียวคุณส้มระวัง
เจ็บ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 
เจ็บมากเจ็บมาก
ใช่ใช่
มึงห้าวเหรอห้าวเหรอ
อ่าโอเค
ห้าวมาคนเดียวเหรอ
กระสุนหมดแล้วอ่ะ
นี่ไง นี่ไงเก็บศพมันเลยใช่ บ้านเดิมเลยนะบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
อ๋อคือแม่นจัดอะ หมวกสามผมก็ร่วงเมื่อกี้
มีแม็กเทพนะมีใครเอาเปล่า
ไม่เอาครับ
เรารู้กัน อุ้ยรู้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 ขอ
แม็ก
นั่นไงรู้มีคนรู้
โทษอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มีคนรู้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้
โดนคน
โอ้
ย
ย
ป้อมป้อมป้อม
ผัดกัน
เจ็บมากพี่ยิงเข้าไปเฮ้ยทำไมมันแดงแล้วมันไม่เป็นไรวะ ขามันโผล่ขามันโผล่
ขวาเข้ามา
เฮ้ยผมยิงเลือดมันลดมันไม่ตายว่ะพี่
ไป
แต่ตัวไอ้ดับยิงแม่นมาก
ดูดิผมยิงมันไม่ตายเว้ยดูดิโปแน่เลยว่ะ เนี่ยผมยิงมันเลือดมันลดอ่ะพี่เห็นปะ ไอ้เหี้ย
ขวาเคขวา
เดี๋ยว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 
เฮ้ยไปไปดีกว่าพี่ไปดีกว่า
โอ้ย
ไปดีกว่าไป เข้าวงดีกว่าผม
กระโดด
ผมเมื่อกี้ใครคุณอาจจะพลคุณเห็นปะที่ผมยิงอ่ะ
เห็นตรงป้อมใช่ไหม
ครับผม
เออผมยิงเลือดรถแบบกระชูดกระชูดอ่ะ
จะตายจะตายป้อม
คือแม่งไม่เป็นไรอ่ะ ไปชาร์จอีกบ้านนั้นไหมล่ะ มันไส้ว่ะ มันอยู่ในบ้านปะ หรือว่าอยู่ไกล
มันมันไม่ได้อยู่ในบ้านมันกำลังจะวิ่งเข้าบ้านอ่ะวิ่งเข้าบ้านแล้วอ่ะ มันอยู่โกดังเล็กเมื่อกี้นะ
ๆแล้วบ้านเนี้ย
บ้านนี้ไม่มี
เอาเหรอผมดูผิดไม่มีมีโกดังข้างหน้า
ใช่ไงบ้านอยู่มันอยู่โกดัง มีระเบิดไหมระเบิดไหมมี
ถ้าตัวเดียวก็เอาเลยปะล่ะ
เอาเด็กมาด้วย
เดียวนะ
โอ้ฝั่ง
อุ้ย
เอาเอาแม่งเลย
โน้นมันเอาแล้ว
ไม่มีตัวโคบด้วย
เอาไอ้เหี้ยนี่เลย
ไปหลังไปหลังละไปหลังบ้านละไปหลังบ้านละ
โอ้
ไปหลังบ้านละไปหลังหลังเลย
เจ็บมากเจ็บมากเข้าหน่อยเข้าหน่อยผมขอเติมเลือดหน่อย โอเคโอเคเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
กระสุนหมดอีกแล้ว
กระสุนผม ระวังตัวไกลนะพี่ระวังตัวไกลนะ
ไม่ใช่เข้ามาใช่ใช่มันมีตรงหินตรงหินนั่นน่ะ
ไอ้ดับแม่งโปแน่นอนโปยิงไม่ตาย
โอ้ยไม่ตาย
เฮ้ยใครมีกระสุนเขียวเหลือวะ
แต่มันแม่นมากเลย
ใครมีกระสุนเขียวเยอะวะ
ตัวเขียวอ่ะมาไม่มานี่มาเล่นมาเล่นมาเล่น
อืม เอส เอสไปเลย
ผมครับพี่ มันอยู่ตรงไหนเราจะได้ขับไปเล่นมันอีกเลยมันไส้
อืม
นี่ไง
มันละ
มันอยู่ตรงหินสะพานอ่ะ
ไปปะ
เฮ้ยศพเอ้ยมาเอาลูกเขียวก็ลูกเขียวเนี่ยตรงกล่องเนี่ย อืมเดี๋ยวเราไหว
อยู่ตรงสะพานเลยใช่ปะ
ไปเก็บลูกเขียวเพิ่มแป๊บนึง
เออ
อ๋อเห็นละไปป่ะไปป่ะไปป่ะมันลงสะพานไปแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ย
มันมังอาจยิงเราล่วงสามรอบแล้วนะอีเอดัก เหมือนจะกระโดดลงนะ
โน้นไงฝั่งโน้นฝั่ง
แต่ไงไงวิ่งวิ่ง
ยิงมันยิงมัน
โน้นฝั่งโน้นซ้ายซ้ายเห็นปะ
เก่านะก่อเก่านะก่อมึงเนี่ยฮะเก่านะก่อ
โอ้โหจัดเลยยิงซ้ำศพ เอ้า
เอาเอารูดรูดรูดเฮ้ยไหนไม่ใช่ตัวเอดับนี่ไม่เห็นมีเอดับอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับชื่อ
เอ้า
เอดับชื่อชาร์ปลินดี้อะไรนี่นะ
อ้าวแล้วมันไปไหนอ่ะ
เอ้า มีกระสุนเขียวเหลือนะใครจะเอาอ่ะหนูไม่ได้เล่นปืนเขียวละ
อ๋อแต่มันแต่มันตายเลยนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เอาเปล่า รู้สึกถึงถึงความตายยังไงอย่างนั้น
อ่าฮะ
อีกไปเอง ต้องปุ๊บ
เฮ้ยเอดับพี่ไม่เอาผมไม่เล่นเล่นเลย
เอ้า
อุ้ย
อ๋ออ๋อหนูเก็บมาแล้วหนูเก็บมาแล้วไปพี่ไปไป
รู้สึกถึงความตาย รู้สึกถึงความตาย
อะไร
อุ้ยเฮ้ยใครปะเลยพี่เชษปะระเบิดพี่เชษ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
พี่เชนปาระเบิดหนูทำไม
พี่ พี่เช
พี่
น
เฮ้ยสโมกไม่เหรอ
พี่เชน
มันสมองไม่ใช่เหรอ
โมสโมกมันก็ไม่น่าจะตายอย่างนี้นะพี่เจนเอ้ยพี่เจน
เออ
ผมนี่งงเลยใครปาระเบิด
เมื่อกี้เหมือนขึ้นว่าส้มป่าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่พี่เชนปาเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ได้ปา
อ๋อละ
อุยอุยใส่ร้ายอะเดี๋ยวก่อน
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เชน
มาสโมกจริงๆเลยเว้ยสโมกจริงๆ
ดู ดูย้อนหลังไหมพี่เชนว่าชื่อใครเมื่อกี้
พี่เชนอะพี่เชนไม่น่ารักเล
เนี่ย โอ้
ย
ขึ้นให้ report เลย
รถจะระเบิดด้วย
ขึ้นให้ report พี่เชนอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเข้าห้องน้ำแป๊บ
รถ
อ๋อ
เลิกลักเลิกลักเลิกลักจัดเมื่อกี้
ใช่พี่เชนเลยโอ้โห
เออไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เชนไม่น่ารักเล
I need a scope.
ย
อันนี้พี่เชนวางแผนฮุบห้องคนเดียวหรือเปล่า
เอ้ยเป็นไปได้
ได้แน่นอนอย่างเงี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีมอไซค์นะทุกคนตรงนี้มีมอไซค์คนนะ
เอ้ยใครปาอะไรมา พี่เชนอย่างเงี้ยแหละ แน่นอนแหละ
บ้าไงยังไม่ทำอะไรยังวิ่งอยู่เลย
เฮ้ยมามาตรงนี้หน่อยไหม
บ้าเปล่า
ตรงนี้เผื่อมีคนวะ
เนี่ยระเบิดแฟลชปิ้วปิ้วปิ้วใส่หนูเนี่ย
เนี่ยยังไม่ เนี่ย
มันมีมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงเนี้ย
ใช่
ให้มันวิ่งขึ้นมาแล้วก็วิ่งลงไปแล้ว
อ๋อมันอยู่บ้าน
เฮ้ยไอ้ดอกไอ้ดอก
บ้านน้อยๆอ่ะ
ไอ้ดอบไอ้ดอบไอ้ดอบคุณส้มแบวเร็วส้ม
ไม่เอาไม่เอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจอแล้วเจอแล้วมันส่องหน้ามันมันหันมายิ้มให้อ่ะ
น่ะมายิ้มเหรอยิ้มกลับดิ
เนอะ
ยิ้มกลับ
ยิ้มด้วยเหรอ
ต้องยิ้มกลับ
ตรงไหนอะส้ม
ตรงตรงไหน mark หน่อย mark อีกทีดิคุณส้ม
ไปในบ้านในบ้านบ้านบ้านเดี๋ยว mark เดี๋ยว mark บ้านให้บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
บ้านไกลๆแน่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว mark เขียว
อ๋อ
mark เขียวบนแผนที่
อ๋อ
ใช่มันหันหน้ามายิ้มให้เราอ่ะเมื่อกี้เนี้ยมันหายไปแล้วอ่ะ
ผมกลัวหลัง
งั้นเราไปเก็บ airdrop ได้
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ นะ
พี่พี่ไว้ใจใครอ่ะไว้ใจหนูเหรอ
เนี่ยเจ๊
ไว้ใจหนูเหรอ
อุ๊ย
คืออะไม่โดนสักเม็ด
นี่ ไง นี่ไง
ยิงขู่ยิงขู่พี่ยิงขู่ ไม่โดนเลยพี่หนูไม่ควรใส่ใจโล
เฮ้ยมีรถมาด้านหลังมีรถมาด้านหลัง buggy buggy buggy
บักกี้บักกี้
โหยิงไม่โดนเลย ไปไหนแล้ววะโอ้ยิงไม่โดนเลยผม
ลงซ้ายลงซ้าย
ตรงตรงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียใครยิงหลังกูวะ
อุ้ยยาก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 โล่งโล่งโล่ง
เฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยก่อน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 
โล่งโล่งถอย
พี่ถอยก่อน
เฮ้ยมัน
ถอยเจ๊ถอยเถอะ
ถอยทับถอยทับ
มันมีเนินซ้ายมาอีกนะ
ถอยเถอะถอยเถอะ
ถอยทับถอยทับ
เนินซ้ายหลังบ้าน
อืมนั่นนายตัวที่ผมบอก
หลังบ้านเมื่อกี้
มีสองตัวครับถ้างั้นนะในบ้านตัวหนึ่งแล้วก็ล่างเนินตัว
อืม
ใช่ใช่ใช่มันตัวล่างเนินเมื่อกี้เสียงปืนมันดัง
อุ้ยอีอี
ต้มตรงนู้นมาแล้วนู่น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 
Watch out!
ไอ้ดับไอ้ดับ
นู่นข้างหลังนู่น
จัดการมันหน่อย
น่าจะใช้ตัวที่ยิงมุมแล้วนะ
<laughs> นั่นแหละ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
Watch out!
คือไม่มี scope ไงเราอะเฮ้ยมันขับรถ
ทำไม ไหนอะพี่ ทำไมพี่เห็นหนูไม่เห็นอ่ะ
มันขับหนีไปอะ
โอ้
มันจะอ้อมนอกวงเหรอ
โอ้วงแรงนะไม่น่าอ้อมได้
อ่าเนี่ยเนี่ยมันยิงเอายิงเอาเลย
หนูไม่ควรถือเอดอบอะ
เฮ้ยถือไปเถอะเราต้องโชว์โหดดิโชว์โหดอะ
ก็โหดนะ โหดแหละใส่ใจโลแล้วสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลยเนี่ย
<laughs> จริง
มันแม่นมากเลยนะมันยิงเข้าหัวเข้าหัวเลย
อืม มันยิงเราสามคนอะที่รู้อะ
เมื่อกี้
<laughs> สามคนโดนคน
ใช่
ครบยังไม่ครบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ขึ้นมายิงขึ้นหัวนะ
โดนทุกตัว
มาอยู่บ้านนู้น
Enemies ahead! Enemies ahead!
มันโปรล็อกหัวปะวะ คือมันยิงเอายิงเอาอยู่นะไอเนี่ย
ไปรถออกมาแล้วเจ๊หลังมา
ใช่
Watch out! Watch out!
เราเล่นเนินนี้ได้ไหม
เอารถมาเอารถมาแล้วนะ
รถอะไรพี่ buggy หรืออะไร
รถรถรถสี่รถสี่รถสี่
ยังอยู่แถวบ้านเหรอ
ออกจากบ้านไปทางขวา
เออออกขวา
ออกไปทางนั้น
Watch out! Watch out!
ใช่ผมได้ยินละ มาข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
Enemies ahead!
เฮ้ยถอยก่อนว่ะตรงนี้เล่นไม่ได้ว่ะพี่
ต้นไม้ไหมต้นไม้ที่มีระเบิดสองลูกนะ
สักพักโดนไอ้ไอ้ตัวหลังเล่น
นั่นนะ เน็ตเช็คอยู่
อืม
สิ่ง จะซ่อมมุมสูงได้เปรียบ
ไม่ถ้าถ้าเป็นอยู่ในบ้านอ่ะเห็นอยู่อ่ะมันยังไม่ออก
ไม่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 ข้างหน้าเนี่ยแนวเนี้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 ย
เห็นอยู่ใช่ปะ
ครบได้อยู่
บ้านมาร์คเขียวอ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
บ้านบ้านน่าจะออกมาหมดแล้วนะ
เหรอพี่มันน่าจะออกหลังบ้านแหละทั้งนั้นนะก็
มันจะนั่งอยู่ยอกบงอะนะผมเห็นรถมันเฉยๆอะ รอมันเข้ามาก็ได้พี่
อืม
ก็
ได้ยินแต่เสียงพี่
เห็นละ โอ้โหวง พระเจ้า
โอ้โห
วง
วงเข้าเอ็น
ฝั่งโน้นเลยอ่ะ
กลางก่ออะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไม่สโมกมาหน้าแล้ว
ไม่มีรถด้วยดิเราไม่มีรถอะ
พี่พี่
เอาใครขับรถเข้าไปจองพื้นที่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปก่อนดิ
รอ
เราก็ยังอยู่ในวงได้นะ
มันมีตัว
จริงๆแล้ว
มันมีตัวสโมกอยู่อะตรงหน้าพี่เชน
ผมยิงน็อกไปไงพี่เชนผมถอยมาแล้วนะพี่เชนถอยก่อนปะ
อ่าโอเค ถอย
อ่ะถอยเหรอ
เพราะมันมีรถผมว่ามันต้องถอยแน่เลย โอ้โหข้างล่างนี่โล่งจัดเลยว่ะ เฮ้ยมีคนนี่ว่ะ
ไม่ตามนะใจ
แค่น็อกแค่น็อก
เดี๋ยวเราแวงหลังก็แวง
มันเล่นตรงตรงนี้ได้อยู่พี่ มันมันแค่น็อกนะข้างล่างอะระวังนะ
พี่ได้คลิปตรงแล้วใช่ไหมพี่เชน
อยากได้คูณไกลแล้วเกิน
เพราะไม่ใส่ปืนลอง
วอนมากเลยอะ
คลิปตรงคลิปตรงอยู่ตรงไอ้นั่นนะ
ปลาควันอะไรของกูวะเนี่ย
ใครใครปาควัน
ไปขวารถมาแล้ว
เฮ้ย พี่พี่ข้างหน้าผม ใน smoke ใน smoke หมดหมด
ว้าย
ไอ้นั่นมันยังยิงกันอยู่เลย
ไม่มีมีเอดับด้วยนี่หว่าไอเนี่ย มันไม่มีคูณไกลเลยวะพวกมึงเนี่ย
เอาแปดไหมเอาคูณแปดไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
ตายเลยฮะ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
นี่กี่ตัวเองเหรอ
เล่อเล่อเล่อไอ้ตัวนั้นตัวสุดท้ายครับตัวเอดับอะ
ข้างหน้าได้ป่ะ
ดักดักก็ได้พี่มันอยู่นอกวงบ้านเราดูว่าถ้ามันอยู่นอกวงปล่อยมันปล่อยมัน
นั่นไง
พี่พี่เควินมันเปิดไมค์ด่าด้วย
ด่าใครอะด่าใครวะ
เออ
<laughs> ไม่เลยมันพูดเป็นภาษาต่างชาติอะใจครับใจ
คนตายอะเหรอ พี่เชนมาอีกรอบได้ไหมมันอยู่ไหนอะ
เปิดไมค์โวยวายใหญ่เลย
ไม่ไม่พี่อยู่ตรงจุดตาย
อ๋อตรงนู้นเหรอ ถึงไหมเนี่ย
แล้วมันจะไต่ออกขวาล่าง
นี่
Watch out!
ไม่รู้นะ
ผมว่ามันน่าจะลงไปขวาล่าง
ไต่ขวาล่างไม่รู้ อ่า ที่รอให้แล้วกัน
เฮ้ยใจเย็นพี่หรือเราจะโถมสามปะล่ะสโมคเข้าไปโถมสามปะล่ะ ระวังระวังหินหินพี่
พี่เดี๋ยวหนูวิ่งไปเป้าไปเป้า
โอ้แม่นจัง
Thailand number one bro.
เอาแม่ง เอาแม่งเลยไอ้นี่นี่ยิงหัวเราเยอะนัก
เห็นไหมหนูบอกแล้วมันยิงหนู
ยิงหัวเราเยอะนักไอ้นี่นี่
เออ